สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงยอดขายอัลบั้มนะครับเป็นยอดขายอัลบั้มสัปดาห์แรกของ Girl Group Gen สี่ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึง Top ห้า นะครับอัลบั้มจาก Girl Group ของ Gen สี่ ที่ทำยอดขายใน Hanteo เนี่ยได้สูงที่สุดของสัปดาห์แรกนะครับอย่างที่ทุกคนรู้ๆกันเลยว่า Girl Group Gen สี่ ในตอนนี้นะครับมีมากมายหลากหลายวงมากๆ ทั้งที่เดบิวต์มาก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ทยอยเดบิวต์มาตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วมาจนถึงต้นปีนี้เนี่ยก็มีกันหลายวงมากๆ แต่ละวงนั้นก็ทำผลงานออกมาได้ดีมากเลยนะครับทั้งเพลงที่ดีมากๆ เพราะติดหูยอดขายอัลบั้มที่ดีมากๆเลย ยอดชาร์ตดิจิตอลที่ดีมากๆเช่นกัน แถมสำคัญนะครับกระแสแต่ละวงนั้นเนี่ยก็ยังได้รับความสนใจมากกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นจากค่ายเล็กค่ายกลางค่ายใหญ่นะครับในตอนนี้นั้นเนี่ยสงครามเกิร์ลกรุ๊ป Gen สี่ แข่งขันกันสูงมากๆ แล้วก็โหดมากๆเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยยอดอัลบั้มหรือว่ายอดขายในสัปดาห์แรกก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่แฟนๆเนี่ยจะนำมาพูดคุยกันว่าวงไหนบ้างที่ทำยอดขายได้สูงที่สุดนะครับดังนั้นเนี่ยในตอนนี้ก็จะมี top ห้า ของยอดขายอัลบั้มสัปดาห์แรกนะครับใน Hanteo จากเกิร์ลกรุ๊ป Gen สี่ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีเกิร์ลกรุ๊ปวงไหนบ้างนะครับจาก Gen สี่ ที่มียอดขายสัปดาห์แรกใน Hanteo สูงที่สุดสำหรับอันดับที่ ห้า นั้นนะครับได้แก่วง LE SSERAFIM ที่เพิ่งจะเดบิวต์มาหมาดๆเลยนะครับกับ Fearless นั่นเอง สัปดาห์แรกของ Hanteo นะครับยอดขายอัลบั้มของ LE SSERAFIM นั้นสามารถขายได้ไปประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น แผ่นนะครับหรือว่า สามแสนเจ็ดหมื่น อัลบั้มนั่นเอง ซึ่งเป็นยอดขายที่สูงมากๆเลยนะครับสำหรับวงที่จะเดบิวต์มาแบบใหม่ๆหมาดๆเลย แต่วงนี้เนี่ยก็มีสมาชิกที่น่าติดตามแล้วก็มีชื่อเสียงมาก่อนหน้านี้เดียวเช่นกันรวมไปถึงสมาชิก สาม คนที่เปิดตัวมาใหม่นะครับยังได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยสำหรับ LE SSERAFIM นั้นเนี่ยก็จะมี สาม สมาชิกนะครับที่เป็นที่รู้จักกันมาแล้วอย่างแชวอนแล้วก็ซากุระนั้นก็เคยเดบิวต์ในวงโด่งดังมากๆอย่าง IZ*ONE และ huh yunjin นั้นก็เคยเป็นที่รู้จักมาในรายการ Survival Girl Group ชื่อดังอย่าง Produce สี่สิบแปด นะครับแถมสมาชิกใหม่ สาม คนที่เป็นเด็กฝึกของทางค่ายนะครับแล้วก็ได้ร่วมเดบิวต์ครั้งนี้ด้วยเนี่ยอย่างคาซึฮะการัมแล้วก็อึนแช ทั้ง สาม คนนี้ก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับจากแฟนๆ ไม่แปลกใจเลยที่ยอดขายอัลบั้มในสัปดาห์แรกบน Hanteo ของ LE SSERAFIM นั้นจะสูงขนาดนี้สำหรับอันดับต่อไปนะครับอันดับที่ สี่ ได้แก่ IVE นั่นเองนะครับสำหรับวง IVE นั่นเนี่ยก็เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ที่มาแรงมากๆเลย ตั้งแต่เดบิวต์มาใน Eleven นะครับแล้วก็ต่อยอดการคัมแบ็กครั้งแรกเลยใน Love Dive นะครับยอดขายนะครับในตอนนี้เนี่ยอยู่ในหลัก สามแสนสามหมื่นแปดพัน อัลบั้มนะครับซึ่งก็เป็นยอดขายที่สูงมากจริงๆ และที่สำคัญนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็เพิ่งจะมีข่าวออกมาว่าอัลบั้ม Love Dive ของสาวๆวง IVE นะครับเป็นที่นิยมมากๆในกลุ่มแฟนคลับที่เป็นแม่บ้านนะครับที่มีช่วงอายุอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ปีขึ้นไป เพราะว่าซื้อไปเป็นของขวัญให้ลูกๆหลานๆนั่นเอง IVE เนี่ยก็เป็นที่พูดถึงแล้วก็เป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับทั้งหมู่กลุ่มเด็กวัยรุ่นรวมไปถึงเด็กประถมเนี่ยชื่นชอบสาวๆวง IVE กันมากๆทำให้ยอดขายเนี่ยถึงมีสูงมากๆเลยนะครับในอัลบั้ม Love Dive ในอาทิตย์แรกของบน Hanteo และก็อันดับต่อไปอันดับที่สามนะครับนั่นก็คือ IZ*ONE นั่นเองสำหรับ IZ*ONE นะครับยอดขายบน Hanteo สัปดาห์แรกเนี่ยสูงถึง สามแสนห้าหมื่นห้าพัน กว่าอัลบั้มนะครับสำหรับยอดขายนี้นะครับก็มาจากอัลบั้ม One River นั่นเองถึงแม้ว่า IZ*ONE นะครับในตอนนี้นั้นสมาชิกแต่ละคนก็แยกย้ายกันไปแล้วแต่ว่ายอดขายเนี่ยก็ยังคงเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆเลยแฟนๆก็ยังคงสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะอยู่ในนามของ IZ*ONE หรือว่าสมาชิกที่แยกทางกันไปไม่ว่าจะอยู่วงไหนเนี่ยแฟนๆก็ยังคงตามสนับสนุนกันอย่างเต็มที่เลยและสำหรับอันดับต่อไปนะครับอันดับที่สองก็ยังคงเป็น IZ*ONE อยู่เช่นกันในอัลบั้ม BLOOM*IZ นะครับมียอดขายในสัปดาห์แรกของ Hanteo เนี่ยสูงถึง สามแสนห้าหมื่นหกพัน กว่าอัลบั้มเลยและเช่นเดียวกันนะครับในอันดับที่หนึ่งนั้นเนี่ยไม่ต้องลุ้นเลยนะครับเพราะว่าก็ยังคงเป็นของ IZ*ONE อยู่เช่นเคยนั่นก็คืออัลบั้ม Oneiric Dairy นั่นเองนะครับมียอดขายเนี่ยสูงถึง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน กว่าอัลบั้มเลยและอันดับที่หนึ่งถึงสามเนี่ยก็เป็นของ IZ*ONE หมดเลยนะครับเรียกได้ว่าความนิยมของ IZ*ONE นั้นเนี่ยมีมากมายเลยจริงๆแล้วก็แฟนๆนั้นเหนียวแน่นกันมากๆนะครับทำให้ยอดขายในสัปดาห์แรกนั้นเนี่ยมีสูงมากๆเลยที่สำคัญนะครับแฟนๆเนี่ยนอกจากจะสนับสนุน IZ*ONE แล้วทั้งๆที่สมาชิกในตอนนี้นั้นเนี่ยก็แยกย้ายกันไปแล้วเนี่ยก็ยังคงตามสนับสนุนนะครับสมาชิกคนอื่นๆที่แยกย้ายกันไปเดบิวต์ใหม่ไม่ว่าจะเป็นในนามของ solo debut หรือว่าเดบิวต์ในนามของสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปเพราะว่าวง IVE แล้วก็ LE SSERAFIM นั้นเนี่ยก็ต่างมีสมาชิกจาก IZ*ONE เช่นกันนะครับนี่ก็เป็นการการันตีแล้วว่าแฟนๆของ IZ*ONE นั้นเนี่ยเหนียวแน่นมากๆเลยแล้วก็สนับสนุนสาวๆกันอย่างเต็มที่สุดๆส่งผลให้ top ห้าในตอนนี้นะครับสำหรับยอดขายสูงสุดในสัปดาห์แรกของอัลบั้มเกิร์ลกรุ๊ป Gen สี่บน Hanteo เนี่ยถือได้ว่าเป็นผลผลิตจากสาวๆ IZ*ONE เท่านั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอันดับที่หนึ่งถึงอันดับที่ห้าสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ IZ*ONE เนี่ยคงจะปลื้มใจกันมากๆเลยนะครับนอกจากนั้นนะครับในตอนนี้วง IVE แล้วก็ LE SSERAFIM ที่ยัง active อยู่เนี่ยก็ได้รับความสนใจและก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเช่นกันทำให้ยอดขายในตอนนี้มีสูงขนาดนี้นะครับซึ่งก็ไม่ได้มีเพียงแค่แฟนคลับของ IZ*ONE เท่านั้นที่มาติดตามอุดหนุนแล้วก็สั่งซื้ออัลบั้มนะครับยังมีแฟนคลับหน้าใหม่ที่สาวๆในวงทั้ง IVE แล้วก็ LE SSERAFIM นั้นเนี่ยสามารถตกแฟนๆหน้าใหม่เข้ามาในด้อมได้นะครับซึ่งถ้าหากใครเป็นแฟนคลับของทั้ง IVE LE SSERAFIM แล้วก็ IZ*ONE เนี่ยอย่าลืมมาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันนะครับสำหรับยอดขายอัลบั้มในสัปดาห์แรกบน Hanteo ที่สูงขนาดนี้และสำหรับคลิปนี้นะครับ OMK KPOP ของเราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันและก็อย่าลืมกดติดตาม OMK KPOP ไปด้วยและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ